ทิโตวาทิโตมหิติปชานติ หรือเมื่อยืนอยู่ ก็ให้รู้ชัดว่า ขณะนี้ เรา กำลังยืนอยู่ สติ สัมปชัญญะ กำหนดรู้ตลอดทั่วร่างของเรา ว่าเรากำลังยืนอยู่ มีอาการทรงกายอยู่ในลักษณะแบบไหน มีเจตนาต่อไปอย่างไร มีการตรึกตรองนึกคิดอย่างไร มีเวทนาทางกายอย่างไร มีเวทนาทางใจอย่างไร กำลังใช้อายตนะอะไร และเพื่อจุดประสงค์อะไร นิสินโนวานิสินโนมหิติปชานาติ หรือเมื่อนั่งอยู่ก็ให้รู้ชัดว่า ขณะนี้ เรากำลังนั่งอยู่ สติ สัมปชัญญะ กำหนดรู้ตลอดทั่วร่างของเรา ว่าเรากำลังนั่งอยู่ มีอาการทรงกายอยู่ในลักษณะแบบไหน มีเจตนาต่อไปอย่างไร มีการตรึกตรองนึกคิดอย่างไร มีเวทนาทางกายอย่างไร มีเวทนาทางใจอย่างไร กำลังใช้อายตนะอะไร และเพื่อจุดประสงค์อย่างไร สยาโนวาสยาโนมหิติปชานติ หรือเมื่อนอนอยู่ ก็ให้รู้ชัดว่าขณะนี้ เรากำลังนอนอยู่ สติ สัมปชัญญะ กำหนดรู้ตลอดทั่วร่างของเรา ว่าเรากำลังนอนอยู่ มีอาการทรงกายอยู่ในลักษณะแบบไหน มีเจตนาต่อไปอย่างไร มีการตรึกตรองนึกคิดอย่างไร มีเวทนาทางกายอย่างไร มีเวทนาทางใจอย่างไร กำลังใช้อายตนะอะไร และเพื่อจุดประสงค์อะไร ยะถายะถาวาปนัสสะ กายโยปนิหิติโหติ อันหนึ่ง เมื่อเธอนั้นเป็นผู้ตั้งกายไว้แล้วในท่าอย่างใดอย่างหนึ่ง ตถาตถานัมปชานติ เราก็ย่อมรู้ชัดอาการที่ทรงกายอยู่อย่างนั้นอย่างนั้น ในการเจริญสมถวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อให้เกิดปัญญาญาณไปดับอวิชชา จุดเด่นของการได้ประโยชน์ จากการประกอบ กิจกรรมนี้นั้น จะต้องอาศัย การมีสติ สัมปชัญญะ กำหนดรู้ในการกระทำ ทางกายวาจาและใจ ของเราอยู่ตลอดเวลา แม้แต่กระทั่งการที่เราจะหลับนอน เราก็จะต้องมีสติสัมปชัญญะเฝ้าดูการหลับของเราให้ได้ อันหนึ่ง หากท่านสามารถเฝ้าดูจะรู้เห็นการหลับของเราได้ ท่านจะได้พบความมหัศจรรย์ในกายของเราขณะที่หลับไปนั้น ท่านจะเห็นว่า จริงๆแล้ว ในการหลับนอนของเรานั้น มันก็จะหลับเฉพาะกายหยาบ ที่เรียกว่า มหาภูตรูป อันเป็นกายเนื้อของเรา ส่วนกายภายในที่เป็นกายทิพย์นั้น หาหลับตามไปไม่ มันยังมีความรู้สึกว่า คล้ายยังมีร่างของเราอีกร่างหนึ่งในตัวของเรา ที่ยังตื่นอยู่ และยังมีความสามารถรู้เห็นอะไรอะไร ได้ดีกว่าการใช้ตา หู จมูก ลิ้น และกายเนื้อธรรมดาธรรมดาของเราเสียอีก ก็ถ้าท่านไม่กลัวอะไรอะไร ท่านก็จะถอดกายทิพย์ออกมาจากมหาภูตรูปได้ในขณะนี้เอง โดยกำหนดว่า จะลุกออกจากร่างที่นอนหลับอยู่ โดยกำหนดว่า จะลุกออกจากร่างที่นอนหลับอยู่ และลุกขึ้นมาตามปกติธรรมดา เหมือนกับการใช้กายเนื้อของเราเช่นกัน โดยอย่าให้กายหยาบตื่นขึ้นมา ท่านก็จะถอดกายทิพย์ของท่านได้ และกายทิพย์ที่ถอดออกมานั้น ก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับการที่เป็นกายหยาบธรรมดานั่นเอง ก็ถ้าท่านใจกล้าพอ ก็ลองทำดู ท่านจะพบกับความมหัศจรรย์มากมาย ได้ปัญญาและแง่มุมของชีวิตอีกหลายประการ และท่านจะเชื่อในเรื่องของภพชาติต่างๆ ทั้งนรกและสวรรค์ด้วยตัวของท่านเอง อันเป็นแนวทางให้เจริญสมถวิปัสสนากรรมฐานต่อไป ถ้าไม่หลงตัวเอง ว่าเก่งกว่าคนทั้งหลายเสียก่อน